สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ กรรม ในชื่อช่องว่า กรรมรำพัน ที่จริงแล้วคำว่ากรรมเราได้พูดมาหลายตอนแล้วไม่ว่า กรรมเกิดจากเจตนา หรือผลของกรรม หรือกรรมเวรเวรกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ได้พูดถึงมาแล้ว วันนี้ ก็เราจะพูดถึงเรื่องของ ทางแห่ง กรรมชั่วหรือที่เรียกว่าอกุศลกรรม หรืออีกเรียกอย่างหนึ่งว่าอกุศลกรรมบท หมายถึงทางแห่งอกุศลกรรมหรือทาง ที่ดำเนินไปสู่ความชั่ว หรือกรรมชั่วอันเป็นทางนำไปสู่ความเสื่อม อันหมายถึงทุกข์ หรือถ้าตายไปแล้วก็ เขาเรียกว่าทุคติ นั่นเอง กรรมบท10ประการนั้นเขาแยกเป็น3กรรมด้วยกัน กรรมที่1เขาเรียกว่ากายกรรม ภาษาอังกฤษเขาอาจจะเรียกว่า bodily action นะ bodily action ก็ได้นะครับ กรรมที่2นะครับเขาเรียกว่าวจีกรรม หรือการกระทำทางวาจา หรือภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า verbal action นะครับ ส่วนกรรมที่3บางท่านอาจจะบอกว่าเป็นกรรมได้อย่างไร เพราะเป็นเขาเรียกว่ามโนกรรมก็คือการกระทำทางใจ บางท่านอาจจะมีการเถียงว่าไอ้ใจจะมีการกระทำได้ยังไงจะมีการ action ได้อย่างไร นะภาษาอังกฤษอาจใช้คำว่า mental action นะกรรมกายกรรม วจีกรรมและมโนกรรมเนี่ย เขาได้แบ่งแยกออกไป อย่างเช่นกายกรรมก็จะมี3ประการ วจีกรรมก็จะมี4ประการมโนกรรมก็จะมี3ประการด้วยกันนะครับ เขาเรียกรวมทั้งหมดนั้นว่า อกุศลกรรมบท10หรือทางแห่งความชั่ว10ประการนั่นเองนะครับ กายกรรม3นะฮะก็คือการกระทำทางกาย ข้อที่1ก็คือปาณาติบาต หมายถึงการทำชีวิต สัตว์หรือว่าคน ให้ ตกล่วงหรือปลงชีวิตหรือการฆ่านั่นเองนะครับ การฆ่าในข้อนี้เขาเรียกว่าปาณาติบาต นะครับ ความหมายก็คือ การทำชีวิตให้ตกล่วงหรือปลงชีวิต ข้อที่2ของกายกรรมก็คืออทินนาทาน อทินนาทานเนี่ย ก็คือการถือเอาของ ที่เขาไม่ได้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการ ขโมยลักทรัพย์ หรือฉกชิงวิ่งราวอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอทินนาทาน เป็นกรรมที่เกิดจากทางกาย ข้อที่3ก็คือกาเมสุมิจฉาจาร อันนี้เขาเรียกว่าความประพฤติผิดในกาม อย่างเช่นการประพฤติผิดในบุคคลอื่นซึ่งไม่ในหญิงอื่นซึ่งไม่ใช่ของตนนี่เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นกายกรรมก็จะมี3ประการดังที่กล่าวแล้ว นะครับ ส่วนวจีกรรม นะที่ว่ามี4ก็คือการกระทำทางวาจา อย่างเช่นข้อที่1ก็มีการเรียกว่ามุสาวาทหรือการพูดเท็จ การพูดเท็จ พูดโกหก ข้อที่2ก็คือปิ สุนาวาจา หมายถึงการพูดส่อเสียด การพูดส่อเสียด ข้อที่3ก็คือ พุทธวาจาการนี้พูดถึงการพูดคำหยาบต่างๆ ข้อที่4ของวจีกรรมก็คือ สัมผัปปลาปะ อันนี้พูดเพ้อเจ้อนะฮะถ้าพูดเพ้อเจ้อเขาเรียกว่า สัมผัปปลาปะ ถ้าพูดเท็จเขาเรียกว่ามุสาวาท ถ้าพูดส่อเสียดเขาเรียกว่าเจ้อเรื่อยเปื่อยไปอย่างนี้เขาเรียกว่าสัมผัปปลาปะ นะสัมผัปปลาปะนี่พูดเพ้อเจ้อ กรรมอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามโนกรรม3ก็คือการกระทำทางใจ ที่เรียกว่า mental action นั่นเองนะครับ mental action การกระทำทางใจ บางคนนะว่าเอ๊ะใจมันก็แค่คิดจะมี action ได้ยังไงมันมีครับในทางพุทธศาสนา ข้อที่1ของมโนกรรมก็คือ อภิชฌา อันนี้ก็คือ อยากได้ของผู้อื่นเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นคือเห็นของคนอื่น ก็อยากได้มาเป็นของตนเนี่ยเขาเรียกว่าอภิชฌา นะ ถ้าไม่ได้เห็นก็ไม่รู้สึกโลภอยากได้มาเป็นของตน ข้อที่2ของมโนกรรมก็คือพยาบาท อันนี้เป็นการคิดร้ายผู้อื่นคิดในใจ คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น นะเราบางทีเราเรียกทับศัพท์เลยว่าพยาบาทภาษาบาลีเขาเรียกว่าพยาบาท ข้อที่3ของมโนกรรมก็คือมิจฉาทิฏฐิอันนี้สำคัญมาก นะก็คือเห็นผิดจากคลองธรรม คือเห็นชั่วเป็นดี เห็นดีเป็นชั่ว คือมองผิดไปจาก ธรรมชาติของความจริงเลย เนี่ยเขาเรียกว่า อกุศลกรรมบท10ก็คือทางแห่งอกุศลกรรม ซึ่งก็ประกอบไปด้วยกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ที่ผลของการกระทำดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมมันให้ผลอย่างไร ก็จะมีภาคต่อไป สำหรับวันนี้ อกุศลกรรมบท10ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็โปรดกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ